ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอชอาร์มกลับมาอีกแล้ว
ถูกต้องครับผมก็ใครที่ติดตามนะครับ อยากรู้ว่าวันนี้เราจะทำอะไร ซึ่งจริงๆคนก็ต้องรู้แล้วแหละถูกไหมเพราะเห็นในแบบ
ใช่ไหมเพราะเห็นใน thumbnail ไปแล้วแต่ก็พูดอีกทีนึงว่าวันนี้เราจะมาอะไร
ถูกต้อง เปิดกระเป๋า
เปิดกระเป๋าของอาร์ม
หลายคนเรียกร้องกันมามากเลยนะฮะว่าอยากจะรู้ว่าอาร์มเนี่ยแบกอะไรมาบ้างในกระเป๋าทั้งกระเป๋า
ใช่ อามอาบน้ำอยู่ จะบอกว่าวันนี้ มีนัดเจอไปถ่าย vlog เปิดกระเป๋าอาร์มใช่ไหมว่าแบบในกระเป๋ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย นี่ก็เลยจะแบบทำเซอร์ไพรส์โดยการแบบ ใส่อะไรบางอย่างเข้าไปในกระเป๋าอาร์มซึ่งมันไม่ใช่ของอาร์มหรอกแต่เราอยากรู้ว่าอาร์มจะ แบบมีปฏิกิริยาปฏิกิริยายังไงเมื่อแบบพูดเสียงดังเดี๋ยวได้ยิน มีปฏิกิริยายังไงเวลาเห็นของอันนี้นะเพราะมันเป็นของที่อาร์มแบบ พี่รู้มาตลอดว่าอาร์มมันจะเป็นคนเขิน เขินเวลาเห็นของอย่างเงี้ยคือแบบ นะเดี๋ยวรอดูกัน ใช่
กระเป๋า ใบ
พี่ยังอยากรู้เลยเพราะพี่ยังไม่รู้หรอกเพราะว่าข้างในกระเป๋ามันแบบมีอะไรแบบคือกระเป๋าใหญ่มาก ถือตลอดและหนักมาก
ขุมสมบัติ เป็นขุมสมบัติแต่
แล้วบางทีก็ไม่ได้ถือเอง
ไม่แต่อยากได้อะไรมีหมดนะถูกปะ
อ่ะจริงอันนี้ต้องให้เขาเพราะเขามีหมดทุกอย่างจริง
ถูกไหม เขาเรียกว่า well prepared เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ให้เป็นแบบ
well prepared
I am well prepared person
too well <laughs> อ่ะวันนี้คืออ่ะเตรียมอะไรกระเป๋าวันนี้ออกมาข้างนอกบ้านก็เลยแบบเอาแบบ
มา โอ้
เอามาเลยใบเก่งของเขาอันนี้คือกระเป๋า
ตะตะ
ที่แบบ เป็นกระเป๋าที่แถมมาใช่ไหม
แถมมากับอะไรอ่ะ โหถ้าแถมอย่างนี้มานี่คือดีมากเลยนะเนี่ย
ก็ซื้อ
แล้วก็อะไรนะอยากได้อีกสีนึงเลยอ่ะ
อ่ะพอไม่ได้ให้รีวิวกระเป๋า
เขาออก เขาออกแบบใหม่มาเป็นสีแบบสีเทาๆแล้วก็เป็นผ้าเขาไม่ได้เป็นผ้าผ้าอุ้ย <laughs>
<laughs>
เราไปนั่งตรงอื่นได้ไหมอ่ะ เอาอยู่นี้แล้วกันโอ้เกงสีขาวด้วยอ่ะ
อ่าโอเคเราอยากได้ feel แบบสบายๆอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งมันสบายแบบแล้วอ่ะ
อ่ะ
ต่อ
กระเป๋าอยากได้ ซื้อให้หน่อยได้ไหม
ไม่คือวันนี้เราจะมารีวิวของในกระเป๋า
ซื้อให้หน่อยได้ไหม
เราจะมารีวิวของในกระเป๋าไม่ใช่รีวิวกระเป๋า
ยังไม่เห็นเคยซื้อกระเป๋าอะไรให้อามเลยโหอ่ะมาเปิดเราไม่เข้าใจทำไมอามต้องมานั่งอามต้องมาแบบ
อ่ะโอเค
มา กระเป๋าใบนี้มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างขอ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 ลองยกดูก่อนได้ไหม
เนี่ย ได้สิเอาสิ
จาก คำนวณเนี่ยพี่ว่ามีไม่ต่ำกว่าหกกิโล
Okay.
หกกิโลประมาณข้าวสาร
ไม่
ข้าวสาร
อามว่าสอง
หนึ่งกับสอง
อามว่าสองกิโล
ไม่เกินเกินสองเกินสอง
อาม
มา
มาครับ ช่องแรกของเรา อันนี้เราขาดไม่ได้ ไม่ได้มี spare ไปด้วย
คือ
ที่จริงมันที่แมสไง ไม่รู้จักหรอ
อ่ะเขาต้องพูดด้วยว่าคืออะไรก็ต้องเล่ารีวิว
อ๋อต้องพู ด อ๋อ โอเค โอเค แมสนะครับทำจากผ้า ซึ่งถ้าเป็นแมสที่ดีเนี่ย เวลาเราตัดออกมาเนี่ย
เร็ว
จะต้องมี layer ถูกไหมครับ อ่ะ ให้รีวิวให้เหรอ
อ่ะคือตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่พกติดตัวตลอดใช่ไหม
อ๋อ โอเค ไม่นะมัน อันนี้ อันนี้ไม่รู้ซองมันหายไปไหน ปกติมันจะใส่แบบใส่ซองพลาสติกไว้ มันจะได้ไม่สกปรก อันก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยว่ามีอะไรในนี้บ้างเนี่ย ไม่มีละ อันเนี้ยดีอย่างหนึ่งถ้าใคร ถ้าใครไป อะไรวะ ถ้าใครดูคลิประยาวดีอะ
อ่า
อาร์มอะ
คือมันเป็น
ดึงอันนี้ออกมา
กระเป๋าหนึ่งใบที่แยกออกไปสองใบได้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ได้ แล้วแล้วอีกข้างในเนี่ยที่ใส่ขนมนมเนยอะไรเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็อันเนี้ยที่ห่อ
แล้วก็คืออันนี้
หอบไว้ ถูกไหม
รูดรูดได้
รูดได้รูดได้ ค่อยๆจับ ค่อยๆจับ
อ่า sorry
ทนุถนอมนิดนึง มา เปิดมาในนี้มีอะไรบ้าง มีกระเป๋าใบนี้
มีกระเป๋าในกระเป๋ามีกระเป๋าอีก
ใช่ถูกต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีหน้ามันถึงได้หนักมาก
เดี๋ยวค่อยไปในใบนี้ต่อ ถ้ามีอะไรในนี้วะ เออมันก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรมันมันหนักขนาดนั้นอ่ะขอขอถ่ายลงไปเลยได้ไหม
อ่ะมีแว่นตานี่ ได้เสียสิ ในนี้ไม่มีอะไรเลย
อ่าดูความแบบ
เนี่ย
เออว่าไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะ
มีแว่นตา อ่ามี Invisalign ของลิง
อ่าต้องเล่าสิละแว่นตาอะไรยังไงต้องพกเหรอ
แว่นตานี้มีตำนานแต่ไม่เล่าดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาเล่า
เล่าเลย
ไม่เล่า มีเสื้อ ถ้าสมมติว่าเราไปแบบ ไปเดินห้างแล้วอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนาวๆเราก็แบบพกเสื้อมาใส่
ห้างอะไรหนาวอะห้างที่แบบพลาสก้าเหรอ
แต่ตัวนี้เก่าแล้ว ซื้อมานานหลายปีแล้ว แล้วก็ยังใช้ได้อยู่ เป็นคนใช้ของประหยัด และใช้บ่อยครั้ง
จะขอพูดถึงไอ้เสื้อนี่หน่อยว่ามีอยู่วันหนึ่งอะ
ทำไมอ่ะ
ดึงลิ้นชักตู้เสื้อผ้าออกมา
เออ
แล้วมันมีไอ้เสื้อไอ้เนี้ยอย่างเงี้ยคือแบบคือทุกสีอะแล้วเยอะมากจนมันแบบมันฟลุ่มนึกออกไหมมันถูกอัดอยู่ในลิ้นชักอะแล้วพอดึงออกมาแล้วมันวุ้มออกมา
โอ้โหเวอร์เป็นโกโก้คันเนี่ยเหรอ
จริงๆจริงๆ
เวอร์
พี่ว่ามีมีปริมาณเท่ากับ Pop Up Store ของเขาอะ
เวอร์อย่าไปเชื่อ ต่อ วันนี้พกมาก็จะมี วันนี้ดีมาก ฉีดหน้าเป็น mist สดชื่นมากเลยอ่ะ
ไหนๆขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อันนี้ซื้อในไทยไม่ได้มั้งเนี่ยเนาะ
ของของอะไรนะ
ลูมิเน่ แล้วก็มีลิปมัน อ่า ลิปมันต้องมี
ลิปมันก็ลูมิเน่
ไม่ใช่ ลิปมันนี้พี่ให้มา
คือของพวกนี้ต้องมีทุกวันต้องฉีดหน้าทุกวันอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้คืออะไร
Sunblock ต้องพกไว้เสมอ ถ้าสมมุติว่าออกแดดบ่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ touch up ไปอย่างเงี้ยก็จะดี หูฟัง แต่ปกติอาไม่ค่อยอาไม่ค่อยชอบใช้หูฟังตอนตอนแบบใดๆนะ
อ้าวแล้วพกไว้ทำไมอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
สัตว์
อ๋อไม่อาเพิ่งกลับมาจากไอ้นี่อาเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่อาเอาเอาฟังบนเครื่อง
อ๋อ
เห็นไหมมีแค่นี้เอง
แล้วแล้วช่องพวกเนี้ยเนี่ยช่องลับช่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีพวกนี้ไม่มี
ซ่อนของซ่อนอะไรไว้บ้าง
ช่องนี้เหรอ ช่องนี้ก็ไม่มีนะอันนี้จับดีๆจับเบาๆ จับเบาๆ จับอะ
คือพกกระเป๋าใหญ่ขนาดเนี้ยมีของ
นี่ไงแล้วมันมี
คือจบ มีของอยู่แค่เนี้ย
เอามันก็มีกระเป๋าใบเล็กนี่ไงเวลาถือเราถือ
แล้วทำไมต้องแล้วทำไมไม่หิ้วกระเป๋าใบเล็กไปเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่หิ้วกระเป๋าใบเล็กอ่ะทำไมต้องถือกระเป๋าใบใหญ่
มันก็ได้มันก็หิ้วกระเป๋าใบเล็กได้ แต่ก็ถ้าแบบเสริมลุคไงให้มันแบบมีความแบบ
ให้มันหนักขึ้นไปอีก
ก็เลือกได้ก็เลือกได้จะเอาแบบไหนวันนี้
อ๋อ
ดูกระเป๋าใบเล็กนะ
อ่ะ ใบเล็กเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูความเห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับพี่ว่าน้ำหนักก็ประมาณสี่กิโลดูความหนาความอัดของข้าวของในนี้อ่ะมีอะไรบ้าง
เวอร์ เวอร์ หน้ากากต้องมี
มีหน้ากากอีกแล้วเมื่อกี้อันนี้ก็มีหน้ากากนี้ก็มีหน้ากากอีก
ใช่ก็ spare ไว้กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์ดีลิงซื้อให้เป็นวันเกิดของขวัญวันเกิด
อ๋อใส่หลายชั้น เอาตัง ว้าว ไหนแล้วในกระเป๋าตังมีอะไรบ้าง
ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยมาเปิดอีกคลิปหนึ่ง
อ๋อ
card holder
card holder
ต้องมี
ไหนดูหน่อยนี่บัตรประชาชนเหรอ
ไม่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 ใบขับขี่ เออหมดอายุยังอ่ะยังมีอะไรอีก แอลกอฮอล์
อา
เจลแอลกอฮ่อล์
New Normal
มิ้น มิ้น
มิ้นเอ้ยมิ้นอันเนี้ยอร่อยมาก
ซึ่งหมดอายุอ๋อยังไม่หมด
ขอเม้นหนึ่ง
แล้วก็มียาแก้แพ้ซินเทคไม่ใช่ซินเทคเซอร์เทคเรียกผิด
ซินเทคว่ะ
ซินเทคคืออะไรวะ
คือยาอะไรวะ
ลิปมัน
แล้วทำไมต้องกินยาแก้แพ้ด้วยแพ้อะไรอ่ะ
หึแพ้ใจ
กี้ในนี้ก็มีลิปมันนี่ก็มีลิปมันอีก
ใช่ มิ้นท์อ่ะอีกอันหนึ่งมิ้นท์อันนี้ก็อร่อยฟิชเชอร์แมน
คือน่าเดี๋ยวก่อนจะบอกว่าแค่ในเนี้ย
อืม
มีมิ้นท์ไปแล้วสามตัว
เออ ไม่มันบางที
มีลิปมันแล้วสอง
บางทีเราอยากได้ เราอยากได้รสชาติที่แตกต่างกัน เราก็กินแบบให้มันแตกต่างกันหรือลิปมันบางทีเราอยากได้ texture ที่แบบต่างกันเนี่ยเอาวะ
ทำไมมันมี texture ต่างกันด้วยเหรอลิปมันเนี่ย
ใช่ นี่เลยนะ น้ำตาเทียม อุ้ยนี่
เพราะไม่เคยมีน้ำตาจริงเลย
ต้องทิ้งละ ไม่เคยร้องไห้ ให้ใครเห็น
โอ้ ว้าวอะไรอีก
pointer
ฮะ
clicker pointer
คือที่เวลา present งานอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วทำไมต้องอยู่ในกระเป๋าที่พกออกไปข้างนอกอุ๊ย ไม่ทำไมคนเราทำไมต้องมี
เอ้า
pointer อยู่ในกระเป๋าพกไปไหนมาไหน
เวลาเราอยากจะใช้เลยไงเราก็ใช้
เอาละพี่เอาใบนั้นเอาอันนี้อย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้อืม
โอ้ประสาท
ปากกาอะปากกา
มีปากกากี่แท่ง
สามเหรอเพราะอะไรรู้ป่ะ อันนี้เอาไว้เขียนได้ อันนี้ก็เอาไปเขียน <laughs> ไม่อันนี้เอาไว้เขียนปกติแต่อันเนี้ย มันปากกามันเป็น permanent ถูกป่ะนามบัตรเวลาที่มันเป็นเคลือบมันอะ เวลาเป็นเคลือบมันอะปากกาพวกเนี้ยมันเขียนไม่ได้อะ
อืม อ๋อก็เลยต้องมีปากกาเพื่อ
ต้องใช้อันนี้เขียน
ปากกาปกติปากกาเขียนนามบัตรปากกา
อ่ะสมมุติแบบ ชื่ออะไรครับอ๋อชื่ออภิวัตรครับอ๋อคุณพอชครับเงี้ยก็ต้องเขียนคุณพอช
อ๋อ
น้ำหอมอันนี้ชอบมากเลยจะหมดแล้วอ่ะเขาแถมมา ซื้อกระเป๋าแล้วแถมอ่ะ
ไหนไหนดม
ลิมินซิเต้เหรออ่านว่าอะไรวะ
เออหอมอ่ะ ไม่รู้
อันนี้หอมมากอันนี้หอมมาก หอมมากอันเนี้ย
ไหนดมดิหอม ไม่เฮ้ยจะบอกว่ารีวิวมาหลายอย่างมากแล้วเนี่ยของยังไม่หมดว่ะ
เอ่อแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ซึ่งอะไรนี่ก็มีมีสองอันต้องมีอย่างละเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอย่างงี้เหรอ
ใช่ ใช่
มิ้นท์สามแอลกอฮอล์สอง
อ๋ออันนี้อันนี้มีอีกอันหนึ่งด้วย
นี่นี่ บ้าบ้าบอบอเนี่ยเห็นป่ะเห็นไหมว่าทำไมมันถึงได้หนักอย่างเงี้ยมีอะไรอีก
เดี๋ยวอันนี้ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด
อ๋อนี่อะไร
นี่ถุงถุงผ้าลดโลกร้อน
ถุงผ้าอ๋อเวลาไปไหนมาไหนต้องแบบ
ใช่อันนี้ใช้ดีมาก
เพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแจกถุงแล้วเขาก็ต้องพก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนี่เดี๋ยวแกะให้ดูเลย
มันแบบ Amazing อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันมา
อาพก อามพกสิ่งนี้มาด้วย ตกลงบอก ไม่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ออก ไม่ออกเลยอ่ะ
คือ ไม่พูดจริงพี่รู้แล้วว่าอาร์มชอบสีเขียว
เดี๋ยวก่อนคัดก่อน มาได้ยังไงอ่ะ
ไม่ถึงกับต้อง
นี่ไม่เล่นไม่แกล้งอามใช่ไหม
คือพูดจริงๆว่าปกติอ่ะก็เคยเห็น underwear ของอาร์มแต่พี่ก็ไม่เคยเห็นตัวที่มันเขียวขนาดนี้
มีโบด้วยอ่ะ มันไม่ใช่ของอาร์มปะนี่ร้อนมากเลยอะ
อาร์ม
พอแล้วแค่นี้แหละไม่เปิดละ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก มีซ่อนอะไรไว้อีกที่แบบใส่อ่ะ
กำกิ๊กเพียง
กำกิ๊กเพียงวะ
ก็มันต้องใช้มันต้องกิน
มีมิ้นท์ซ้ำสี่นะครับแล้วก็มีแอลกอฮอล์สอง มีลิปมัน
มี gift voucher โอ้ศาลเจ้าพ่อเสือโอ้
เซียมซีว่ะ โอ้
อันนี้ดีอันนี้ดีก็เลยเก็บไว้ มีอะไรอีก
เนี่ยเห็นป่ะ Amazing ป่ะว่ากระเป๋าเล็กแค่เนี้ย คือแบบของแบบ
โอ้ มีบัตรสตาร์บัค จบเห็นไหม มันเป็นของที่จำเป็นต้องใช้จริงยกเว้นอีกางเกงในเมื่อกี้
<laughs>
แกล้งอะไรฮะ บ้าบอ
อ่ะดูเวลาเขาเก็บเก็บคืนเวลาเขาเก็บคืน
นี่ไม่เอาอันนี้ อันนี้ไม่เอา เนี่ยเห็นไหมฟรึบฟรึบฟรึบ ลิงไม่แกล้งอาม happy
อ่ะ จบแล้ว
เรียบร้อย
ของเยอะมากอุ้ยดูดิไม่จะบอกเดี๋ยวก่อน เขาอายเขาเขาเขินจนเหงื่อแตกเลยอ่ะ เขิน เขินกางเกงในสีเขียวนั่น
ไปเลยฉันไปเลย
เดี๋ยวดิ
ไม่เอาฉันไปละ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะ bye bye กันก่อน อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe นะครับ
กด notification ด้วย
ใช่ครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้อามแกล้งอะไรพี่พอดนะ
พอแล้ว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 ไม่ต้อง
บอกคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวจัดการให้
ไม่ต้องไม่ต้อง โอเค bye bye
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
อ่ะไปไหนแล้ว
ทิ้งไหมเรา